Kawasaki Z เก้าศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงสร้างความประทับใจด้วยการผสมผสานระหว่างประสิทธิภาพสไตล์และเทคโนโลยีล้ำสมัยมอเตอร์ไซค์เปลือยรุ่นนี้ยังคงเป็นที่ชื่นชอบในหมู่ผู้ขับขี่ที่ต้องการกำลังและความคล่องตัวโดยไม่ลดทอนความสะดวกสบายใต้ฝากระโปรง Z เก้าศูนย์ศูนย์ มาพร้อมเครื่องยนต์สี่สูบระบายความร้อนด้วยของเหลวขนาด เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี ที่ทรงพลัง ซึ่งให้พลังที่นุ่มนวลแต่ทอโรงพลังเครื่องยนต์ได้รับการปรับแต่ง ให้ผลิตกำลังได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า และแรงบิด เจ็ดสิบสาม ปอนด์ฟุต ช่วยให้เร่งความเร็วได้อย่างเร้าใจ และประสิทธิภาพรอบกลางที่ยอดเยี่ยมระบบหัวฉีดเอ เชื้อเพลิงที่ได้รับการปรับปรุง และการตอบสนองคันเร่งที่เหมาะสม ทำให้ทุกการขับขี่น่าตื่นเต้น คุณสมบัติที่โดดเด่นอย่างหนึ่งของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือชุดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง Kawasaki ได้ติดตั้งโหมดการขับขี่หลายโหมดใน Z เก้าศูนย์ศูนย์ รวมถึง Sport Road Rain และโหมดไรเดอร์ที่ปรับแต่งอได้โหมดเหล่านี้จะปรับการตอบสนองของคันเร่งการควบคุมการยึดเกาะและการส่งกำลังให้เหมาะสมกับสภาพการขับขี่ที่แตกต่างกัน นอกจากนี้มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ยังมีระบบเปลี่ยนเกียร์อย่างรวดเร็วสำหรับการเปลี่ยนเกียร์ขึ้นและลงอย่างราบรื่น ช่วยเพิ่มประสบการณ์การขับขี่โดยรวมการรวมคลัตช์แบบ slipper ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ลงได้นุ่มนวลขึ้นและละ ดักการกระเด้งของล้อหลังขณะเบรกกระทันหัน ตัวถังของ Z เก้าศูนย์ศูนย์ ได้รับการออกแบบมาให้มีความแม่นยำและมีเสถียรภาพเฟรมโครงถักน้ำหนักเบาให้ความแข็งแกร่งที่ยอดเยี่ยมช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างเฉียบคมและเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจระบบการสะเทือนประกอบด้วยโช้คคอหน้าแบบหัวกลับขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และโช้คหลังแบบ back link แนวนอน ซึ่งทั้งคู่ปรับค่า preload และการหน่วงการคืนตัวได้ ระบบนี้ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างสมดุลไม่ว่าคุณจะขับบนถนนที่คดเคี้ยวหรือขับบนทางหลวงมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ใช้ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่หุ้มด้วยยางสมรรถนะสูง ซึ่งให้การยึดเกาะและเสถียรภาพที่เหนือกว่า ประสิทธิภาพการเบรกอยู่ในระดับสูงสุดด้วยดิสเบรกคู่หน้าขนาด สามร้อย มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์สี่ลูกสูบ และดิสเบรกเดี่ยวหลังขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์เปิดลูกสูบเดี่ยว เอ บี เอส เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยขณะเบรกแรงหรือในสภาพถนนลื่นระบบเบรกตอบสนองได้ดีและให้การตอบสนองที่ยอดเยี่ยมทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในสถานการณ์ต่างๆ การออกแบบของ Z เก้าศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นดุดันและทันสมัย โดยยังคงไว้ซึ่งหลักฐานของรถ naked bike เส้นสายที่คมชัดถังน้ำมันที่ทรงพลังและไฟเลดทำให้รถดูโดดเด่นและล้ำสมัยไฟหน้าเลดเต็มรูปแบบไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มการมองเห็นเท่านั้นแต่ยังเพิ่มรูปลักษณ์ที่โดดเด่นให้กับรถอีกด้วย ส่วนท้ายรถที่กระทัดรัดและตัวถังที่เรียบง่ายทำให้รถมีรูปลักษณ์ที่เพรียวบางหลักศิลศาสตร์มีความสมดุลดี โดยมีตำแหน่งการขี่ที่เอียงไปข้างหน้าเล็กน้อย เพื่อให้ผู้ขับขี่มีส่วนร่วม โดยไม่ทำให้เมื่อยล้าเมื่อขับขี่ทางไกลเบาะนั่งสบาย และแฮนด์จับอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการควบคุม เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญใน Z เก้าศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า รถจักรยานยนต์มีหน้าจอ สี ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสาม นิ้ว ที่ให้ข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมด ในรูปแบบที่ชัดเจน และใช้งานง่ายผู้ขับขี่สามารถเข้าถึงความเร็วรอบต่อนาทีตำแหน่งเกียร์ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง และอื่นๆ ได้อย่างง่ายดายจอแสดงผลยังรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอป Radiology ของงอ Kawasaki ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบสถานะของรถบันทึกการขับขี่ และปรับการตั้งค่าจากระยะไกลได้การเชื่อมต่อบลูทูธช่วยให้สามารถนำทางแบบทีละขั้นตอนและแจ้งเตือนการโทรเพิ่มความสะดวกสบายในการเอ ดินทางประจำวันหรือ